สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จินนี่มี Camry ตัวท็อปมาแนะนำกันเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้าซีนอนโปรเจคเตอร์กันเลยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า คันนี้สวยงามเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับท่านผู้บริหารกำลังมองหารถไว้ใช้งานเพิ่มเติมนะคะ ขอแนะนำเลยนะจ๊ะคันนี้นะ มาด้วยล้อแม็กอลูมิเนียมขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ภายในกว้างนะคะ แล้วก็ที่พีคสุดของคันนี้ก็คือน่าจะเป็นภายในนะคะคุณลูกค้าไฟฟ้าทั้งคันแน่นอนนะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ คันนี้การันตีได้ว่ารถไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ มีประวัติอาการผ่อนตรงนะคะ คันนี้สามารถจัดฟรีดาวน์ได้อย่างแน่นอนนะคะ คุณภาพ รถป้ายแดงเลยนะจ๊ะ คันนี้รับรองได้ว่าไม่ช้ำแน่นอนนะคะ ภายในสวยหรูมากๆเลยนะจ๊ะ กว้างนั่งสบายนะคะ เหมาะสำหรับตำแหน่งผู้บริหารอย่างยิ่งเลยนะจ๊ะ มากันด้วยราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ออโต้นะจ๊ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนนะคะ ก็จะเริ่มดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ มีคันเดียวนะคะ ราคาเดียวที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะเริ่มผ่อนอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถ นัดหมายเวลาเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ จินนี่เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สามารถโทรเข้ามานัดหมายได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ